ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free แชมป์จัดไปฮะช็อตเด็ดจากทะเลไทย หลังๆผมดูข่าวกีฬาแล้วนะผมว่ามันมีกีฬาประเภทหนึ่งที่เราควรทำมากที่สุดคือกีฬาแข่งกันทำดีครับพี่น้องครับเพราะผมมาเนี่ยที่ทะเลของไทยเนี่ยดูความสวยงามนะฮะอย่างไรก็ตาม ขยะ แม้จะไม่เยอะแต่ขยะก็เห็นเป็นระยะระยะฉะนั้นผมว่าหนึ่งกีฬาที่มันน่าสนใจนะคือกีฬา เก็บขยะครับพี่น้องครับ ผมว่าควรทำด่วนเลย ดังนั้นครับ อย่าพูดแต่ว่าชอบครับอย่าพูดแต่ปากพฤติกรรมเราก็ต้องสอดคล้องกันด้วยผมมีเพื่อนอยู่หลายคนเลยนะครับที่เป็นนักชิมฮะสิ่งที่เขาชอบที่สุดในโลกนี้อาจจะตรงข้ามกับผมคือผมเนี่ยมีความเชื่อว่าเรา กินเพื่ออยู่ แต่บางคนเขาบอกมันต้องอยู่เพื่อกินโน่นกินนี่แต่ปรากฏว่าเพื่อนผมหลายๆคนตอนนี้ ไม่สามารถจะ enjoy อาหารได้แล้วฟันหายหมดนะฮะฉะนั้นพี่น้องคิดดูแล้วกันบางคนชอบในการกินก็ยังไม่ดูแล ฟันตัวเองนะครับฉะนั้นการแปรงฟันการบ้วนปากเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันครับโอ้โหสวยจังเลย ทะเลชายหาด แต่เราก็มักง่ายทิ้งโน่นทิ้งนี่ไป นะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมขอนำเสนอก็คือก็ควรจะมีถังขยะเยอะๆนะครับเพราะว่าหลายครั้ง คนดีเนี่ยผมมองซ้ายขวาไม่มีขยะผมเลยต้องพกถุงพลาสติก ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปดูชายหาดที่เมืองนอกที่สะอาดเนี่ยเขาจะมีถังขยะใหญ่ๆนะฮะ